ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมเฮนจิ วันนี้ทุกคนเราก็อยู่กับตัวละครเอลสูกันเหมือนเดิมนะเออก็วันนี้ก็จะมาโชว์เทพอีกสักตานะทุกคนคือช่วงนี้ผมก็ติดเล่นเอลสูพอสมควรนะเพราะมันเป็นตัวที่ผมถนัดไงเออคือมันเป็นตัวที่แบบเขาสร้างมาเพื่อผมนะถ้าผมไม่เล่นมันก็จะเขาก็แบบถ้า จี เอ็ม เขารู้ว่าผมเอ้ยไม่ค่อยได้เล่นตัวนี้เขาจะ nerf ฮีโร่แบบเอลสูลงนะทุกคนดังนั้นผมก็เลยต้องมาเล่นอยู่เรื่อยๆนะก็อย่างที่บอกนะทุกคนเออเพราะผมก็เป็นเทพเอลสูที่แบบโหดที่สุดในประเทศไทยแล้วตอนนี้ผมก็เลยว่าวันนี้จะจะมาแบบกะโชว์ไก่ให้ดูหน่อยนะทุกคนครั้งนี้ผมก็เจอเป็นแบบเอออันมีซาต้าหลุดด้วยว่ะเฮ้ยนี่นี่นี่ยิงไปหนึ่งทียิงไปหนึ่งทีผมก็จะบอกเคล็ดลับอีกนิดนึงนะทุกคนคือช่วงต้นเกมนะครับผมพยายามต่อไปเรื่อยนะคือถ้าเรากดเขาได้เขาจะเล่นลำบากมากเลยนะทุกคน แต่ว่าโลนไม่อยู่วะหนึ่งข้อนี่ไปไปอุ้ยจะตายจะตายเพื่อนเพื่อนเฮ้ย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 อยู่นี่เปล่าอยู่นี่เปล่าผมเชื่อโอ้โหไม่อยู่อะทุกคนผมว่ามันน่าจะอยู่ยากนะเพราะว่ารู้ว่าผมเอาหยิบเอลสูมามันไม่มาหลบตรงนั้นหรอกมันไม่มาไม่กล้าหลบคาป้อมหรอกเอออุ้ยนี่ยิงไปอลิสเตอร์มากันด้วยว่าเออเล่นเป็นทีมเล่นเป็นทีมเออเป็นงานอยู่ทุกคน เอาเป็นข้อหนึ่งโอ้เจ็บทุกคนโอ้เจ็บนะเจ็บนะ เฮ้ยรู้จักเปล่ารู้จักเอลสูโนหนึ่งเปล่าผมนี่แม่นระดับตำนานบอกแค่นี้แหละเอ้ยจะมาแบบว่าจะมาล็อกผมไม่ได้หรอกนี่นี่นี่เทลมาอยู่ที่เทลนี่ต่อไปเรื่อยทุกคน ต่อไปหนึ่งข้อโอ้โหเจ็บเจ็บเฮ้ยเฮ้ยซาต้าเจ็บงานนี่โอ้โหสัตว์เอ้ยไม่มี skill play เลยพวกนี้คือแค่นี้มึงก็ยังเอาไม่ได้เนาะ คือเมื่อกี้ถ้ากระสุนผมมีเยอะนะผมได้หมดเลยเอ้ยตายนะตายนะกูว่าโอ้โหสัตว์สัตว์สัตว์เจ็บเลยเร็วเร็วเร็วรอต่อหน่อยเดี๋ยวผมใช้ฮาคิก่อน แตกเป็นตัวโอ้โหไอ้เหี้ยแบบเฮ้ยรู้งานว่ะทุกคนมันไปดูคลิปผมหรือเปล่าเนี่ยเออ เล่นโปรโปรเหมือนโปรเปิด map เลยทุกคนเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นอุ้ย flicker ก่อนจังหวะนี้อู้อู้ทีมมันฟอร์เรนป่าหรือเปล่าเนี่ยนี่ยิงไปก่อนยิงไปก่อนโอ้โหตายเลยว่าตายเลยว่า อยู่นี่เปล่าเป็นข้อโอ้โห รู้ทางอุ้ยสัตว์นาคอสมาเฮ้ยไม่ใช่ฟอร์เรนป่าทุกคนนาคอสนาคอสนี่ยิงไปก่อนแตกนะแตกนะยิงยิง โป๊ะดีเป็นไงทุกคนโอ้โหจังหวะ last shot อันสวยงามไม่ใช่ last shot ดิเมื่อกี้ผมโอ้ยผมผมเจ็บไปตั้งเยอะแล้วแม่งซาต้าจะ last ผมนี่เป็นข้อ เฮ้ยเจ็บนะเอ้ยไม่กลับบ้านมันเจ็บนะเห็นป่ะทุกคนพอเรากดเทลได้มันเขาจะเล่นยากมากเลยทุกคนคือเทลนี่มันเป็น carry ขาตายใช่ป่ะล่ะเออมันต้องมีของไงผมถึงจะแบบพังงาดได้ คือผมไม่ค่อยได้ออกไม่ได้มาสอนพวกแบบออกไอเทมเกี่ยวกับเอลสูเลยนะทุกคนก็รอคลิปหน้าแล้วกันนะผมก็จะบอกนะไอเทมที่ผมใช้นะทุกคนคือเป็นไอเทมที่แบบเหมือนพลังแฝงอ่ะเออคือถ้าใครไปดูจากคลิปผมนะแล้วได้แล้วได้ไอเทมจากคลิปผมไปนะทุกคนมันจะมี damage เพิ่มขึ้นไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยต่อเทลหน่อยเอาเอาเทลมันได้แค่เคลียร์คลิปเท่านั้นแหละเออ ยืนห่างๆนี่เป็นอุ้ยสัตว์ไม่โดนไม่โดนโอ้โห แล้ว roam กูไปไหนเนี่ยเอ้ยลืมไปทุกคนซาต้าเป็น roam ให้ผมนี่หว่าตอนนี้ไม่มีแทงเลยนะทุกคนไม่รู้จะเล่นได้หรือเปล่าไอ้ฝั่งมันก็ไม่มีเหมือนกันแหละแทงอ่ะเออโอเคเราเคลียร์คลิปไปเรื่อยๆทุกคน carry ไม่มีใครกันเลยว่ะทุกคนเออมันเล่นกากอย่างนี้แหละไม่มีใครมากันให้มันหรอกทุกคนคือกลัวผมไงเออ roam ขนาด roam ยังกลัวไงเขาเลยไม่กล้ามากัน carry นะเดี๋ยวผมขอตอนหน่อยเอาตัวไหนดีโอ้เอาเอานี่นี่เป็นหนึ่งข้อโอ้เจ็บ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 นะเจ็บนะ ตายไปดีโอ้โห เวนเอ้ยแม่งเทลมา last shot เฉยเลยอะไรครับเนี่ยแม่งคิวเองไม่เป็นหรือไงวะเออไม่มีปัญญาคิวไง คิวกระจอกพวกเนี้ย ไปนี่กูขอ last เลยไอ้สัตว์ยัง last ยังไม่ได้นะกูเทล ulti เทล ulti แล้วโอ้โอ้ฮ่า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 อยู่นี่เปล่าอู้จะตายจะตายปึ้งบึ้งโอ้ยไม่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 เจ็บวะไม่เจ็บวะไม่โดนไม่ใช่ไม่เจ็บไม่โดนเลยผมรอนี่ก่อนมันมันมันน่าอยู่ในหญ้าทุกคนมันต้อง warp อยู่ในหญ้าแหละเดี๋ยวผมรอกระสุนผมก่อนยิงไปก่อนนะไอ้ต่อไปก่อนเจ็บนะอู้เจ็บนะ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 โอ้ยสัตว์ไม่โดนอือไอ้สัตว์ซาต้าแม่งทำเสียจังหวะเลยแม่งเข้ามาบังผมไงเมื่อกี้ผมเลยไม่โดนเลย
Uyanyo.
เล่นไม่เป็นแม่งกระเหอะหมอย กระเหอะกระเหอะหมอยอยากบินนี่เป็นไงโอ้โหผมหลบดอกฟอร์เรนได้ด้วยเห็นปะฟอร์เรนมันขี้กระจอกไงปุ้งไปหนึ่งข้อนี่เห็นปะตอดระยะไกลทุกคนจะมาลำอะไรหรือเปล่าเออ ลำมั่วเออเฮ้ยป่าเราเป็นไอเทลอนัทป่าเออผมลืมเลยทุกคนลืมดูไม่จะไหวปะเนี่ย carry สองเลยนะทุกคนแต่ไม่เป็นไรครับผมผมแบกเองได้ ไอเฉียสัตว์สัตว์ซาต้ามันก็จะบินอย่างเดียวเลยโอ้ เออได้อยู่ได้อยู่ ตายอยู่ดีเห็นปะเออเห็นปะเอ๊ะฮ่าฮ่าโอ้ยสัตว์ผมไปจะลากตีนมาหาคุณดิลากตีนมาไปสับไม่โดนโอ้อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยนี่เป็นข้ออุ้ยไปจะตายแล้วอ่ะเอออ๋อไอ้พอเลนจะแตกแล้วอ่ะแม่ง damage ขาดที่หมายเลยอยู่ไหนวะนี่กูยิงไปเลยยิงไปเลยเออ ulti อะไรโอ้โหเจ็บแล้วกูเจ็บแล้วกูนี่แหละเจ็บเอง ตอนนี้เราจับไปได้แค่ kill เดียวเองนะทุกคนเออมันมีพวกลาดเยอะอย่างนี้แหละ ผมไม่ได้ค่อยได้ทำอะไรไงที่จริงอ่ะผมจะได้ kill ตั้งเยอะแล้วแม่งดูค่าแบบแบบทั้งทีมได้มาหก kill ล้วนแบบลาดผมทั้งนั้น คือเอลสูเป็นตัวละครที่ถ้าลมดีๆมันก็เล่นง่ายนะทุกคนโอ้ทำไมพวกนี้มันตายง่ายจังวะอะไรกูยังไม่ถึงกูเลย ไม่ได้เหลือเลยตอนนี้ผมจะแยกแล้วทุกคนซาตานมันลาดผมเกินไปเดี๋ยวผมไม่เกิดนะโอ้โหเมดกูโดนเมดกูโดนแล้วเดินอย่างนั้นแม่งก็เบ้าดีครับผมเบ้าดีเบ้าไปดี ผมมาแล้วโอ้ยไปไหนครับผมไปไหนโอ้ต้องเข้าป้อมเลยเหรอทุกคน มันเข้าป้อมเลยเหรอนี่กูกูขอหน่อยโอ้โห สัตว์เอ้ยลาดเก่งลาดเก่งเออ ตอนนี้ผมกลางหมดเต็มเลยนะทุกคนโอ้โหแบบยังไม่มีใครให้มาให้อ้วมาคิวเลยนะเนี่ยจะจัดคิวเดียวไม่ได้นะทั้งเกมว่าฆ่าได้แค่ตัวเดียวเอ้ยนาคอสอยู่นี่เดี๋ยวยิงไปก่อนทุกคนยิงปกติแม่งเลยปกติแม่งเลย ไอ้บินแล้วบินแล้วบินแล้วได้เปล่าได้เปล่าไปหนึ่งข้อปุ้งเรียบร้อยเห็นปะซาต้ามันก็ได้แบบราศีผมอะพวกนี้มันขี้เกาะไงเหมือนกาฝากนั่นแหละ มันเกาะเกาะเก่งไงเออ เล็งเล็งอยู่นี่เปล่าอยู่นี่เปล่าปุ้งเป็นหนึ่งข้อตายครับผมโอ้โดนล็อกสมน้ำหน้าสมนี่นี่มันจะลัดกูใช่ปะเฮ้ยไม่ไม่ยอมแล้วตอนนี้เอาของจริงแล้วเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งแบบยิงแม่งตายทั้งทีมเลยคอยดูแม่งจะลัดไงเมื่อกี้เห็นปะแม่งโดนจับไงถ้าผมไม่ช่วยก็แตกไปแล้วพวกเนี้ยนี่เห็นปะแม่งวิ่งไล่ป่าเลยเห็นนี่เป็นไงระยะใกล้ ตอนนี้ผมของแท้แล้วผมมาแล้วรู้จักของแท้หรือเปล่าเออไม่ใช่ของจีนนะไม่ใช่จีนแดงนะอันนี้เอลสูโนหนึ่งนี่ต่อไปก่อนนี่ระยะไกลเห็นปะยังโดนเออยังโดนเจ็บนะ carry เขาเล่นยากบอกแค่นี้ถ้ามีผมอยู่ในทีมฝั่งเขาแบบเป็น carry นี่เล่นยากลำบากมากโอ้โหฟอร์เรนมันลำแล้วฟอร์เรนแล้วโอ้โห นี่เป็นหนึ่งคนโอ้ระยะใกล้ระยะใกล้บอกตรงแค่นี้มันระยะใกล้ผมไม่อยากโม้เยอะนะทุกคนเออน้องๆก็เห็นกันแล้วว่าพี่แบบมือ sniper อ่ะเออยิงแบบยังไงก็โดนเมื่อกี้หลับตายิงนะเมื่อกี้เออเมื่อกี้ผมไม่ได้มืนตาไม่ใช่มืนเมื่อกี้ผมไม่ได้ลืมตายิงนะเมื่อกี้นี่มันอยู่ในเปล่าไอ้ยีน่ายีน่าเจ๋ ตลอดไปก่อนโอ้โหยิงเป็นข้อเข้ายากเข้าลำบากพวกนี้ก็ไปแจกอยู่โอ้มีแต่พวกแจกชิบหายเลยแล้วจับไปสี่ kill แล้วทุกคนยังไม่แตกสักตัวเลยเห็นปะคนเทพก็อย่างนี้แหละดูเอาไว้นี่เป็นไง last shot แม่งเลยระยะไกลทุกคนเออเก็บงานไปแต่พวกนี้เออได้ kill แบบที่เหลือกูไงกินเหลือไปแล้ว อะไรอะไรปะโอ้ดำดอกว่าวดอกว่าวดอกว่าวเอาสัตว์มันก็ไม่ให้มันดำลำโดนอีกโอ้ยอะไรอะไรนี่เป็นไงโอ้ เป็นไงทุกคนเมื่อกี้มันจะไม่โดนแล้วนะแต่ว่าทำไมมันถึงโดนวะ ก็อย่างนี้อ่ะทุกคนสัตว์แม่งตายเฉยเลยอีเอ้ยมามามาตีป้อมเลยทุกคนตอนวิจัยไปอะไรว่าหก kill แล้วโอ้โหแม่งเห็นป่ะทุกคนตอนที่ผมของจริงเออบอกแล้วว่าของจริงคือเอลสูไม่ต้องพึ่ง roam นะเออเป็น carry ไม่ต้องพึ่ง roam เล่นยังไงก็ได้แต่ต้องเป็นผมด้วยนะเออถ้าเป็นคนอื่นไม่ต้องอาศัย roam แต่ถ้าเป็นผมนี่แบบคนเดียวเดินทั้ง map ครับผมแค่นี้แหละนี่ดีไปดีเห็นว่า carry มันยังแบบว่ากระจอกเออ carry ไม่ใช่ carry carry เรายังกระจอกอยู่เลยเห็นปะตีมังกรจ๊ะแจ๊ะจ๊ะแจ๊ะเออตีจ๊ะแจ๊ะจ๊ะแจ๊ะเอาอะเออพวกสายแจ๊ะก็อย่างนี้แหละนี่เห็นปะได้เปล่าเนี่ยผมไม่ช่วยนะผมไม่ช่วยผมลองยิงแต่อยากละไกลตายปะ เดี๋ยวตายอยู่ดีเห็นปะโอ้พวกนี้มันอ่อนอย่างนี้แหละคือถ้าผมไม่ช่วยมันก็คิวเองไม่ได้เห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไป นี่เป็นข้อเจ็บโอ้ยเจ็บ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 เอากลางอะไรของคุณ ฮะ นี่โอ้โห damage ขาดทุกคน damage ขาด damage ขาดเอาเทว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 อุ้ยสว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 ยอุ้ยไม่โดนวะเอาไอ้เคี้ยนี่ก่อนแล้วกันนี่เป็นหนึ่งข้อเจ็บนะไอ้เคี้ยมันมันเดินอะไรตรงนั้นเนี่ยเอาเอาหลุดหรือเปล่าหลุดหรือเปล่ามันน่าหลุดนะทุกคนเฮ้ยไม่หลุดแล้วไม่หลุดไม่หลุดอะไร โอ้นี่เป็นไงแตกไปหนึ่งทีโอ้โห เห็นป่ะเมื่อกี้ผมตอดไปเยอะไงอันนี้คิวสมศักดิ์ศรีนะผมยิงสองนัดหายอ่ะเชื่อป่ะไม่ต้องเชื่อหรอกผมไม่ต้องเชื่อไม่ต้องมาเชื่อผมหรอกเมื่อกี้ก็เห็นกันอยู่มีตาก็รู้ทุกคนไม่ต้องให้ต้องไม่ต้องให้ผมบอกหรอก นี่หลบไป step หลบรู้จักใช้เทคนิคหน่อยทุกคน นี่เห็นป่ะทุกคนเห็นป่ะเนี่ยของแท้นี่คือของแท้ที่ชอบลาแล้วทุกคนผมตอดไปเยอะแล้วแม่ง ulti ยกทีเดียวหายเลยตังค์ไม่ตัวโอ้โหใจเย็นพี่เฮ้ยฟอร์เรนฟอร์เรน เฮ้ย ulti ulti นี่กูหนีแล้วกูหนีแล้วอย่าลำอย่าลำโอ้โห เอาจัดหน่อยจัดหน่อยอีตตตตตตีไปยิงที่ไปยิงที่ผมตอบไปเยอะนะไม่ได้ควายเลยนะเออคือไม่ได้หมานะเรียบร้อยนั่นแหละหมาของแท้อะไรกันเนี่ยผมตอดไปให้แล้วมึงไม่เก็บอ่ะเออ มึงเล่นอะไรเนี่ยนี่กูยิงปกติยิงปกติกูยังฆ่ามันได้เลยเอออะไรของมันวะเมื่อกี้ นี่ให้มันบินให้มันบินให้มันบินปุ้งเป็นไงทุกคนนี่เขาเรียกว่าของแท้จำไว้มันเป็นเรื่องไงเป็นเรื่องเนี่ยยิงไปก่อนจีนะโอ้นาขออะไรเนี่ยพุ่ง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 เอาขอรัดเลยขอรัดเลยขอรัดนี่เป็นไงเมื่อกี้ผมเบ้าแต่ของนี้ผมของแท้อือตายแล้วสตาร์เรียบร้อยเรียบร้อยอ๋อ พวกนี้มันก่อนอ่อนอ่อนชิบหายเลยเนี่ยนาคอสยังล้วงผมไม่ได้เลยผู้คนไอ้เหี้ยแม่งแพ้ carry มึงบ้าเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ยเล่นตัวโคตรโกงไอ้เหี้ยทุกคนเลยเราไปช่วยเขาไปช่วยแบบ carry ก่อนนะอุ้ยมันจะตายแล้วนี่เดี๋ยวขอรับแล้วกันตัวนี้จะได้ปะเนี่ย โอ้โหสัตว์แม่งกูมาแม่งหนีเฉยเลยเอาตีป้อมหน่อยเพื่อนตีป้อมหน่อยตีป้อมหน่อยนี่โอ้โหสองนัดป้อมแตกเห็นปะเออแม่งแรงชิบหายเลยจริงอ่ะมันแดงแรงเพราะ damage ผมอ่ะเออ จี เอ็ม เขารู้ว่าผมจะมาเล่นตัวนี้ก็ buff ตัวละครให้มันแบบโหดขึ้นไงเดี๋ยวเขาจะไม่มี skin ขายนะทุกคน ถ้าผมไม่เล่นขึ้นมานะทุกคนผมบอกแค่นี้โอ้ยไม่มี skin ว่าวหมดแหละโอ้รีบจบนะสิบหกนาทีแล้วอ่ะเออมึงเล่นอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวผมขอแบบสักนัดนะเออเอาแบบนัดเดียวหายอ่ะมีปะ ซูมหน่อยซูมหน่อยมันอยู่นี่เปล่าเจ๊เปล่าโอ้ไม่โดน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 เลยมันเข้าบ่อไปแล้วโอเคทุกคนเราจะจบเกมกันแล้วนะเอออันนี้จบของแท้ทุกคนนี่ผมตีป้อมเลยตีป้อมเลยพวกนี้มันอ่อนเกินไปไม่เสียเวลาเล่นหรอกทุกคนยิงยิงยิงป้อมยิงป้อมยิงป้อมโอ้โหใจเย็นโอเคป้อมตีป้อมตีนี่นี่เอาดิเอาดิโอ้โหเฮ้ยฟอร์เรนมาโอ้จบแล้วโอ้อะไรเนี่ยก็มีประมาณนี้นะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนละ
戻らないと言って目指したのは青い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 から戻らないと言って。